เฮ้ยเฮ้เฮ้
เฮ้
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 สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ คิดอาสาทุกวันเสาร์ 11 โมงถึงเที่ยง
ทาง Facebook Live คิดคิดอาสา หรือสื่ออาสาประชาชนครับผม
Smart Kid
Smart Life
เรียนรู้
แบ่งปันทันโลก
ทันโล กเย
เย้ฝากติดตามด้วยนะคร
้ฝากติดตามด้วยนะคะ
ั บ
บาคิดอาสา Super Kids เยาวชนคนเก่งรวมพลัง คิดอาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน